หิมะแรกของปีมาแล้วจ้าทุกคน เมื่อเช้าพี่อเล็กซ์แบบว่า คือมันหนาวมากใช่ไหมอากาศติดลบแล้วพี่อเล็กซ์ก็แบบ คือเขาตกใจอะหิมะแบบอะไรเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย ไปโรงเรียนนี่คงชอบมากเลยแหละเล่นหิมะ โอ้ย ตกหนักอยู่นะเนี่ย อากาศตอนนี้คือติดลบ คือจำได้เลยอะตอนอยู่อพาร์ตเมนต์ใช่ไหมแบบมันไม่ได้มีสนามหญ้าคือมันมีแหละแต่มันอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยพี่อเล็กซ์เขาก็ชอบมากเวลาหิมะตกเนี่ยเขาก็จะให้อุ้มแล้วเขาก็ดูแบบหิมะตกผ่านไอ้อะไรนะเขาเรียกหน้าต่างอะแล้วเขาก็ชอบแล้วแบบสะดีดสะดิ้งอะตอนนั้นก็ยังแบบห้าหกเดือนเจ็ดเดือนประมาณเนี้ยเขาก็ชอบมากอะไรเงี้ยแต่พอตอนตอนเนี้ยคือย้ายมาบ้านอะไรเงี้ยย้ายบ้านมาอยู่บ้านอะไรเงี้ยเขาก็คงแบบ enjoy อะเนาะได้เล่นหิมะเต็มที่อะไรเงี้ยเฮ้ยจริงๆแล้วอะคือหิมะตกอะมันดีกว่า คือมันหนาวมันก็หนาวแหละ แต่ว่ามันก็ดีกว่าฝนตกอะเอาจริงๆนะ คือฝนตกอะมันหนาวแบบ หนาวยังไงก็ไม่รู้อะแต่ว่าถ้าถ้าทั้งฝนทั้งหิมะตกอะคือโคตรแย่เลย โคตรหนาวอะ